สวัสดีค่ะทุกคนนัทนะคะอีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีค่ะ วันนี้นะคะนัทจะมาแนะนำตัว X Series 4 ประตู Speed นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว X Series ตัวเตี้ยนะคะ เขาจะมาพร้อมกับความโดดเด่นด้านไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะมาพร้อมกับสติกเกอร์ตัว X นะคะ ที่แก้มหน้านะคะลูกค้า ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลย กระจังหน้าจะเป็น two-tone แบบสีแดงดำนะคะ ไฟหน้า LED นะคะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกแบบแนวนอนนะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย LED นะคะ กล้องมองหลังขณะถอยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์คาดที่ฝาท้ายด้านหลังด้วยค่ะ ด้านในจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมแบบ two-tone สีแดงดำนะคะ หน้าจอสัมผัส 7 นิ้วนะคะ พร้อมคอนโซลที่ตกแต่งเป็นเอกลักษณ์ของ X Series เลยค่ะ ฝากระโปรงก็จะคาดด้วยสติกเกอร์ X Series นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันพร้อมแม็กสีดำค่ะ ค่ะ ในส่วนของเจ้าตัว X Series 4 ประตูตัวเตี้ยตัวนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 13,900 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะคะก็ทักเพจหรือว่า add ไลน์เบอร์โทรนัดมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดจะทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสอบถามเข้ามาเลยว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนหรือมีงบดาวน์เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนัดคำนวณรายละเอียดส่งให้ค่ะ
พี่จะทำให้น้องฟลายไปกับตุ๊กตาบลายเดี๋ยวไปเมากันมือถือจะ 3G หรือ 10G ไม่มีอาจจะช้อปปิ้งรูดกันที่ไหนดีก็บอกกัน พี่จะพาไปไปรูดปรื้ดก็ให้บอกกันถ้าเกิดว่าเบื่อที่จะนั่งรถเบนซ์ถอยเฟอร์รารี่ให้น้องเอาไป drift เล่น พาไปสปานวดหน้ากันทุกเย็น ไม่ได้พูดเล่นจัดไปแค่ขอให้อ้อนมา